มองไม่ต้องมองถือตัว
ไอ้บังได้สิจุดก่อน
อันประกันบักบักโก้เป็นผู้ไล่บานบักนึงเปิด
เขามาเป็นทีมเหมือนนี่ทีมเขามามา เรียนมาขาดด้วย
ไอ้ถึงยังไง
มีเหลี่ยมมีลายเนาะ
ไม่ไม่เอา
ร้อยสามสิบอ่ะร้อยสามสิบ
ที่แรกมันเปิดไฟสามผมกดกระเจียวผมว่าบัง
มันบ่แม่นมันเปลี่ยน
บังเด้อ
มันเอาบังไปเปลี่ยนหัวไหล
กินลูกพี่บ่บังว่า เอาบังได้บัง
บังไหน
ยี่สิบสอง เจ้าเด้
นี่ผมจักผู้ได้เปิด
บังไหนบังที่สอง
แม่นน่ะน้อยๆจิ้ว
มาลำ
ๆเหงา
เงาอ่านลำตัว ยันอันตัน
ตามเทียมตัว
เอาอยู่บ่สี่หกน่ะ
เอาจวดเลยเด้อ
เอาขอหยิบปล่อยนี่
เอาปล่อยเลยเลยเลย
นี่เดียนี่นี่นี่บังกำลังจุด
มามาช่างถอยมาดิ
หาเปลี่ยนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่สักผมพ่อไหมบ่
เอ้าโอ้ถอยเนาะแม่โอ้ถูกครับ ราคาได้ไหม
ไปอาทิตย์ที่มา
ไปไปลูกพ่อไป
จอด
เอาแต่มันต้มมัน
ไปรถพวก
วันมือเดือดเดือดกันทีว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่ผมนี่ครับ
เออ
เป็นไงหรอกประกัน
เบาอยู่ แต่ว่ามันกับตัวใหญ่น่ะล่ะโลด
มันต่ำบ่มันไหลขึ้นวันเหรอ
ร้อยยี่สิบพันไปโอ้ยแปดสิบพันไป
นี่นี่กลางป่าแจ้งๆนี่
ตำแล้วตำแล้ว
แปดสิบพันไปเก้าสิบ
ลงบ่ไกลดอกลงลงเฮานี่
โอ้ก็ได้
เป็นที่แล้วบัตรกูเล่นนั่น
บอกไว้ลูกบอกไว้
นี่กลางขาวเลย
ไปต่ำสิเนาะ
เขาก็ได้เขาก็ได้ร้อยเขาก็ได้ร้อย
เห็นยังไงว่าทางที่เห็นอยู่ เอาเส้นยางเห็นบ่เห็นแล้วบ่เส้นยาง
บ่ยังเห็นยังเห็น
เห็นก็สิถอดก็สิเช็คกลับมา
เห็นบ่
ร้อยสิบพันไป
เห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบเท่าไหร่นี่
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าแปดสิบ
เจ้าได้บ่แล้วเฮา
เห็นบ่
คืออะไรหรอก
โอ้ถอดกล้องเห็นอยู่เห็นอยู่
นี่ดิ
เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้ว
โอ้ยนี่
นี่
เขียน
ขาวเลย
ไปบ้านห้องน้อยบ่
โอ้บ่เบาไปคือบ่ได้ของเก่า สี่สิบผ่านไป
สามสิบห้าหกสิบ
ห้าสิบพัน
ตลอดเท่าไหร่ สามสิบหกสิบสามร้อย
ร้อยห้าสิบ
ใครอยากได้อีกไหม
เจ็ดสิบคะแนน นครพุทธคามเจ็ดสิบคะแนน นครพุทธคามเจ็ดสิบคะแนน เก็บครับ
ให้คอยซะไป
เอเท่าไหร่เขียนอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวผู้ชดกีดใจเย็นๆ เอยี่สิบเก้านครนนท์เขียน
บางแรกเด้อออกไกลออกไกล
เอาไปละเดี๋ยวเดี๋ยวขยับไปไกลเนี้ยบ้างนี่ขยับไปไกลเนี้ย
เพิ่งได้เพิ่งได้เพิ่งได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชอบกันเพิ่งถ้ามันยังไกลเพิ่งทันเพิ่งทันเพิ่งเด้อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ออกไปไกลเด้อเพิ่งอย่าเพิ่ง
ร้อยแปดสิบ
ออกลุ่มมานี่ ออกลุ่มครับ ห่วยขึ้นไหลเนาะ ได้ป่ะนั่น
เรื่องนี่แจ้งๆคักๆนี่นะ
ขึ้นไหลแล้วบัง
เห็นแล้วว่าตาเป้า
ไปไปที่ล่างมึงไฟอีก
เอา
ไปแก้ง
ว้าย
ล่างบ่เป็นอันบ่ล่างบ่ล่าง
เจ้าเจ้าไปทูแล้วเดี๋ยวคนบังนี่นี่คนบังนี่
ไปไปไป
ว่าอะไรน้ำเขา
คือไปแน่นั่น
ตาคือ บ่เคยได้จังเทีย
อันนี้ของอูเทียนเบิกฟ้าครับพี่น้องสามหุ่น
สามหมุนหกหุ่นจุดไปแล้ว
หกหุ่น จุดไปแล้ว ได้ ร้อยเก้าสิบห้าคะแนน บางนี่เอาสองร้อยครับแก่มือ อันนี้มือต่อมือต่ออันนั้นมือต่อมันนั่ง สู้อย่างเดียว สู้ประสร้างนี่